สวัสดีครับผมเซลเปรมที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Toyota ผมประจำอยู่ที่แอดยูไนเต็ดสาขาลาดพร้าวนะครับวันนี้เซลเปรมพา Revo 2.4 Entry เกียร์ธรรมดารุ่นนี้นะครับเป็นตัว Z Edition ตัวเตี้ยนั่นเองนะครับผมเป็นรุ่น 4 ประตูนะฮะสีขาวราคาอยู่ที่ 692,000 บาทนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าชอบสีอื่นๆนะฮะหรือสีเมทัลลิกนั่นเองนะครับราคาจะแพงกว่า 7,000 บาทนะฮะเป็นราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับผมแต่ถ้าลูกค้านะครับชอบเป็นเกียร์ออโต้นะฮะเพิ่ม 40,000 บาทนะครับผมเป็นราคาอยู่ที่ 739,000 บาทนั่นเองนะครับผมรายละเอียดนะฮะเดี๋ยวติดตามชมกันในคลิปนะครับแต่ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์และติดตามให้เซลเปรมด้วยนะครับแล้วเราไปชมคลิปนี้กันเลยนะครับมาชมด้านหน้าของ Revo Z Edition คันนี้กันก่อนเลยนะครับผมรุ่นนี้นะครับก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับผมยังไม่ได้เป็นไฟแบบ LED นะฮะรุ่นนี้นะครับเป็นไฟแบบตาโตๆนะฮะไฟจะออกสีเหลืองๆนั่นเองนะครับผมส่วนกระจังหน้ารุ่นนี้นะครับก็ได้กระจังเป็นสีดำเงานั่นเองนะครับผมส่วนขอบโครเมียมนะฮะจะเป็นตัวหกเหลี่ยมนะฮะยังคงเดิมนะครับผมไฟตัดหมอกรุ่นนี้ก็ยังไม่ได้ใส่มาให้เช่นกันนะครับผมด้านหน้าก็ดูหล่อนะฮะดูหล่อมากๆเลยนะครับผมเรามาชมในส่วนด้านข้างของตัวรถบ้างนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นตัว Z Edition นะครับผมล้อแม็กก็จะเปลี่ยนแปลงมาใหม่นะครับผมเป็นล้อเดียวกับ GR Sport นั่นเองนะครับผมขอบ 17 นิ้วสีดำนะครับผมรับกับซุ้มล้อที่มาจากโรงงานเลยนะครับทำให้รถคันนี้นะครับดูสวยและเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมถัดขึ้นมาเล็กน้อยนะครับกระจกมองข้างรุ่นนี้นะฮะก็จะได้เป็นสีดำนะฮะพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะฮะปรับไฟฟ้าแต่ยังพับมืออยู่นะครับผมรุ่นนี้นะครับผมเป็นสีดำนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวมิดจะเป็นสีโครเมียมขึ้นมาแล้วนะครับผมต่อไปนะครับผมที่จับประตูนะฮะก็ยังเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับทั้ง4ประตูเลยนะครับผมส่วนล้อด้านหลังและซุ้มล้อนะฮะก็จะรับกับล้อแม็กตัวนี้เลยนะครับผมเป็นขอบ 17 นิ้วนั่นเองนะครับด้านข้างรถรุ่นนี้นะครับผมก็ดูแล้วหล่อนะฮะดูเท่มากยิ่งขึ้นเลยนะครับด้วยล้อแม็กทรงสีดำนะฮะขอบ 17 นิ้วรับกับซุ้มล้อของ Z Edition คันนี้เลยนะครับมาดูในส่วนด้านท้ายของรถกันบ้างนะครับไฟท้ายนะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะยังเป็นไฟท้ายแบบฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับเป็นหลอดไส้นั่นเองนะฮะไฟเบรกดวงที่ 3 ยังมีมาให้นะครับมือเปิดประตูด้านท้ายเป็นสีดำนะฮะกันชนท้ายยังไม่ได้ใส่มาให้นะครับเรามาดูห้องโดยสารภายในกันบ้างนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นตัว Entry นะฮะภายในก็จะได้เป็นโทนสีดำนั่นเองนะครับผมไม่ว่าเบาะนะฮะเบาะก็จะเป็นสีดำเดินได้ด้วยสีเทานะฮะเบาะด้านคนขับสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับผม ส่วนพวงมาลัยรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบยูนิเทนนะฮะยังไม่หุ้มหนังมาให้นะครับผม multifunction ก็ยังไม่มีนะครับผมส่วนหน้าจอรุ่นนี้นะฮะก็ยังไม่มีกล้องมองหลังเวลาขณะใส่เกียร์ถอยนะครับผมฐานเกียร์นะฮะเป็นทรงสีดำนะฮะรุ่นนี้ก็มี Eco Mode และ Power Mode มาให้ด้วยนะครับมือจับเบรกมือนะฮะเป็นทรงสีดำนั่นเองนะครับรวมๆแล้วนะครับรุ่นนี้ก็สวยนะฮะดูสปอร์ตนะฮะเป็นโทนสีดำนะฮะ ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับดูรอบๆคัน Z Edition คันนี้กันนะฮะดูแล้วสวยมากน้อยกันแค่ไหนสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับเซลเปรมฝากโปรโมชั่นนิดนึงนะครับผมลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่า Toyota หรือยี่ห้ออื่นนะคะครอบครองรถยนต์มาแล้ว2ปีหรือผ่อนมาแล้ว2ปีนะฮะสามารถดาวน์ 0% ได้เลยนะครับผมผ่อนได้ยาวๆนะฮะ84 งวดนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณลูกค้านะฮะที่แวะเวียนมาเยี่ยมชมคลิปวิดีโอของเซลเปรมนะฮะฝากกดไลค์และติดตามให้เซลเปรมด้วยนะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเซลเปรมหารถสวยๆมารีวิวให้ชมใหม่นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ